เราจะมาฝึกปฏิบัติกันในการทำผลิตไวน์ชุมชนซึ่งเราทำเนาะก็เท่าที่เรามีนะครับในวันนั้นเราก็จะมีไวน์ที่แน่ๆคือไวน์น้ำอ้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผู้บรรยายจะหา ไวน์ชิ้นต่างๆเอามาให้เพื่อให้สนุกได้ลองเล่นกันว่าไวน์แต่ละชนิดมันดียังไงแบบไหนเหมาะสมกับยีสต์ประเภทไหนจะมียีสต์มาให้ลองหลายๆแบบผู้เข้าอบรมก็ได้สนุกกับการสนุกสนานกับการเลือกดีไซน์ไวน์ที่ตัวเองชอบเลือกดีไซน์รสชาติที่ตัวเองชอบและก็ได้ศึกษาด้วยว่ามีอุปกรณ์มีอะไรบ้างที่ผู้เข้าอบรมจะต้องเตรียมหาเพื่อมาทำไวน์ในครั้งนี้นะครับซึ่งผู้บรรยายเตรียมไว้ให้หมดแล้ว แล้วเป็นการ ฝึกปฏิบัติที่สนุกมากเพราะทุกท่านจะได้ทดลองทดสอบว่าการปลุกยีสต์ปลุกยังไงเมื่อกี้สักครู่ผู้บรรยายก็ลืมบอกนะว่า ตอนที่เราหมักยีสต์เนี่ยไม่ว่าเราทำตัวน้ำผลไม้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะหมักเราต้องทำการเอายีสต์มาปลุกก่อนก็คือการเอาน้ำร้อนไม่ร้อนมากครับประมาณสัก40องศาไม่เกิน50องศานะครับแล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป1ช้อนในขนาดไซส์ที่ใช้นะครับก็คือน้ำ5ลิตรเนี่ยใช้ประมาณ2ช้อนชายีสต์นะครับแล้วก็แต่เราใส่เนี่ยเราใส่ไปในแก้วที่ตวงก่อนแต่แก้วที่ตวงเราก็คนคนคนปิดฝาไว้ พักไว้ประมาณสัก5 นาทีก็จะคนคนคนแล้วก็ปิดฝาไว้ทำแบบนี้ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับแล้วพอครบครึ่งชั่วโมงก็จะมาดูว่ายีสต์ แตกตัวเป็นโฟมอย่างเป็นคล้ายๆครีมนมนะฮะถ้าแบบนี้แสดงว่ายีสต์แข็งแรงดีเพราะเราต้องดูให้ดีนะครับว่ายีสต์ที่เราได้มามีความแข็งแรงไหมยีสต์ สามารถใช้กับน้ำไวน์เราได้ไหมเพราะไวน์บางชนิดเราไม่สามารถใช้ยีสต์บางตัวได้ต้องเข้าใจกันครับอย่างเช่นยีสต์ BC 118พวกนี้นะครับก็จะเป็น ยีสต์ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อสำหรับน้ำผลไม้ที่เป็นสีแดงหรือสีเข้มถ้าเป็น B71 B75 หรือเป็นตระกูล EC 112หรือพวกนี้นะครับก็จะเป็นยีสต์ที่ไว้สำหรับใช้กับน้ำไวน์ที่เป็นน้ำสีเหลืองสีใสๆนะครับพวกนี้สามารถไปดูได้ ในผู้ผลิตที่เขาผลิตยี่ห้อยีสต์นะครับเขาจะสอนไว้แล้วว่ายีสต์ของเขาใช้กับอะไรบ้างเพราะฉะนั้นยีสต์แต่ละตัวมีผลต่อความแรงของแอลกอฮอล์ยีสต์แต่ละตัวเนี่ยมีผลต่อกลิ่น บางทีทำไมเราทำไวน์อันนี้หมักเสร็จเรียบร้อยปุ๊บกลิ่นออกมาเป็นสาโทเลยกลิ่นเหมือนสาโทเลยนั่นก็เพราะว่าเราใช้ยีสต์ผิดประเภท 2 เราเชื้อยีสต์มากเกินไป 3 เราใช้วิธีการหมักเหลือก็ตามนานเกินไป อย่างเช่นตัวที่ผู้บรรยายบอกนะครับว่าชีสตัว ยีสต์เค้กข้างล่างเมื่อสิ้นกระบวนการยีสต์จะลงมาตายอยู่ข้างล่างจริงๆมันยังไม่ตายนะจนกว่าเราจะน็อกยีสต์ถ้ามันยังไม่ตายมันลงกองอยู่ข้างล่างเป็นแป้งเป็นฝุ่นอยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้ถ้าเราไม่รีบกรองเอามันออกเพื่อย้ายไป section ที่3นะครับตัวนี้จะทำให้ตัวน้ำไวน์เรามีกลิ่นสาโทได้หรือมีกลิ่นซากเขาเรียกว่ากลิ่นซากยีสต์ก็ไม่ควรทำนะครับมันสังเกตดีๆว่าครบกระบวนการ 14 วันแรกปุ๊บแยกเนื้อผลไม้ออกไปแล้วอีก 14 วันต่อมาปุ๊บ ตัวยีสต์เค้กได้สลายออกมาเป็นก้อนเป็นข้างล่างแล้วอย่างถ้าออกมาแล้วก็รีบกรองเลยทำให้ยังไงก็ได้ให้ยีสต์เหลือน้อยที่สุดแล้วก็น้ำไวน์ใสที่สุดนะครับเพราะใน part ที่เราทำปฏิบัตินะครับก็จะมีการปลุกยีสต์สอนปลุกยีสต์สอนวิธีการต้มน้ำแบบทั้งที่ต้มน้ำและไม่ต้มน้ำเราใช้ผลไม้อะไรบ้างที่จะใช้ในการทำไวน์ของเราเพื่อพัฒนาต่อยอดให้ทุกคนสามารถทำไปได้อีกในปัจจุบันนี้เราสามารถทำไวน์องุ่นเหมือนเจ้าดังๆได้แล้วนะครับเราแค่สั่งซื้อหัวเชื้อน้ำหัวเชื้อเข้มข้นเป็นน้ำองุ่นเข้มข้นอย่างเช่นเราอยากได้พันธุ์ชีราสเราก็ซื้อชีราสมาแกลลอนหนึ่งครับแกลลอนหนึ่งก็จะประมาณ800กว่าบาทแกลลอนหนึ่งประมาณ1ลิตรนะครับ1ลิตรสามารถผสมน้ำได้ทั้งหมดอีก5ลิตร อันเบ็ดเสร็จก็คือเราสามารถทำไวน์ได้5ลิตรในราคาไม่เกิน 1,000 บาท โดยที่ได้รสชาติเหมือนเป๊ะเลยนะครับแล้วเราสามารถซื้อเราสามารถดัดแปลงความฝาดดัดแปลงเราซื้อ ได้หลายอย่างเลยนอกจากยีสต์กินน้ำตาลแล้วเนี่ยเราสามารถใส่อาหารยีสต์ได้อีกซึ่งมีขายทั่วไปอาหารยีสต์ทำให้ยีสต์เจริญเติบโตแล้วกินอาหารได้มากขึ้นทำให้แอลกอฮอล์เรามีคุณภาพมากขึ้น เกล็ดไม้โอ๊กก็มีหลายแบบก็มาใส่เพิ่มหมักในตอนท้ายก็ทำให้สีเข้มขึ้นมีกลิ่นแทนนินมีความฝาดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้การทำไวน์มันใกล้ตัวเรามากทุกคนสามารถทำได้ทุกคนสามารถทำที่บ้านได้และที่สำคัญเลยนะครับมันสนุกมากกับการที่เรามาทำอย่างที่ผู้บรรยายเคยทำนะครับก็จะมี ไวน์น้ำตาลสดก็จะมีกลิ่นของควันไม้ เป็นแอลกอฮอล์มีกลิ่นของควันไม้หอมๆดื่มง่ายนะครับและที่สำคัญคือถ้าสามารถทำเป็นสินค้าโอท็อปของตำบล หนองขาวหรือว่าในตำบลในเมืองกาญเรานะครับก็สามารถทำได้ดีเลยเพราะมันเป็นสามารถเป็นไวน์ขาวเป็นไวน์หวานเราสามารถเพิ่มเติมกลิ่นได้นะครับอย่างตอนนี้ที่กำลังฮิตเลยนะก็จะเป็นไวน์กระเจี๊ยบสับปะรดซึ่งจะมีรสชาติมีสีสันเป็นสีออกม่วงๆแดงๆนะครับแต่ได้รสชาติของกลิ่นสับปะรดที่หอมมากตอนนี้ก็กำลังนิยมมันมากเลยนะครับแล้วก็กล้วย ไวน์นะไวน์กล้วยหอมก็กำลังคิดอยู่ตอนนี้ที่อยากให้ทำเลยนะกำลังสนุกมากก็คือ กำลังดังในตอนนี้ก็คือไวน์กล้วยตากนะครับ ทุกคนก็จะสงสัยนะครับว่ามันเอากล้วยตากมาทำไวน์ได้ไหมได้ครับก็คือเราเอากล้วยมาทำกับกล้วยตากให้เรียบร้อยก่อน ให้เป็นกล้วยตากทั่วๆไปก่อนนะครับแล้วถึงจะเอามาคั้นเอาตัวน้ำมาหมักอีกทีหนึ่งให้เป็นกล้วยตากแล้วเอาตัวเนื้อมาหมักด้วยนะครับก็จะเป็นไวน์กล้วยตากที่กำลังฮิตมากในตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าทุกท่านเคยดื่มหรือยังนะครับตอนนี้มีขายเยอะมากแล้วตอนนี้ ในช่อง TikTok ในช่อง Facebook ในช่อง YouTube มีคนทำเยอะมาก เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากเลยครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นไวน์อะไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราเราสามารถคิดค้นเราสามารถดัดแปลงทำขึ้นมาใหม่ได้เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากทำ ไวน์มะยมอย่างล่าสุดผู้บรรยายเพิ่งไปลองชิมไวน์ที่ตำบลดอนชะเอมธรรมกามานะครับคุณหมอตะวันได้ทำโฮมสเตย์แล้วก็เอาไวน์มาให้ลองชิมนะครับเป็นไวน์อะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับปริงปริงอะไรสักอย่างเมื่อเป็นเปลือกไม้สักอย่างนะครับก็รสชาติ อร่อยดีนะครับแล้วที่ชอบมากก็คือเป็นไวน์มะยม ไวน์มะยมนี่หอมมากดื่มแล้วแต่ว่าไม่แน่นะเราอาจจะเอามะยมมาลองทำในคลาสนี้ก็ได้นะครับเราดูกันว่าในคลาสนี้เราจะได้น้ำไวน์จากอะไรบ้างที่เขียนไว้จะมีแค่น้ำไวน์จากพืชผักผลไม้สมุนไพรน้ำอ้อยน้ำอ้อยคือตัวหลักของเรานะครับเราพยายามหาวัตถุดิบที่ใกล้ตัวเราที่ทุกคนสามารถทำได้ง่าย แล้วก็สำเร็จนะครับอันนี้ก็จะมีทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จนะอันทุกแต่ละกลุ่มก็ต้องช่วยกันพัฒนาช่วยกันระวังเรื่องความสะอาดช่วยกันดูให้ดีว่าเราสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนเราสามารถพัฒนาสูตรของเราไปถึงขั้นอะไรได้บ้างซึ่งการหมักก็น่าใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันเนาะ สำหรับสุดท้ายแล้วครับก็ วิธีการดื่มไวน์เพื่อสุขภาพนะครับเราก็ต้องเลือกให้เป็นคราวนี้ผู้บรรยายก็จะสอนวิธีการเลือกไวน์ที่ถูกต้องนะครับอันนี้ไวน์ที่อยู่ตาม shelf ตามขายทั่วไปเนาะไวน์จะมี2แบบด้วยกันไวน์ที่มีไม้ก๊อกไม้ก๊อกรู้จักใช่ไหม ไม้ก๊อกนะครับกับไวน์ที่เป็นแบบเปิด open click เปิดได้เลยถ้าเป็นไวน์ประเภทแรกที่มีไม้ก๊อกนะครับขวดจะต้องถูกวางเอียงอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้น้ำเนี่ยหล่อเลี้ยงตัวไม้ก๊อกตลอดเวลาไวน์แบบนี้จะไม่เสียนะครับแต่ถ้าไม่ได้วางตั้งไว้นะครับวางตั้งไว้เฉยๆโดยที่ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงตัวไม้ก๊อกเลยนะครับไม้ก๊อกก็จะแห้งค่อยๆแห้งค่อยๆเสื่อมสภาพจนตกเป็นไข่เป็นขุยลงมาในขวดไวน์ขวดนี้ถือว่าเสียนะครับเพราะฉะนั้นการดื่มไวน์การเลือกไวน์สำคัญมากพอเลือกจากการวางไวน์วางขวดไวน์แล้วพอเปิดฟอยล์ไวน์ออกมาเปิดฝาไวน์ออกมาปุ๊บเราใช้ Wine opening wine opener เปิดมาปุ๊บนะครับ เปิดออกมาถ้าไม้ก๊อกเป็นขุยหรือว่า แตกหักนะครับให้บ่งบอกไว้เลยว่าเป็นการเก็บรักษาไวน์ที่ไม่ดีนะครับ ส่วนไวน์อีกประเภทหนึ่งอีกแบบหนึ่งที่เป็น Open Click คือเปิดมาแล้วดื่มได้เลยนะครับ แบบนี้เราต้องทำการ oxidation ให้อากาศเข้าไปในขวดก่อน เพราะฉะนั้นก่อนดื่มทุกครั้ง เราจะเปิดทิ้งไว้ ให้ตัวไวน์สัมผัสกับอากาศประมาณ 1 ชั่วโมง เราถึงจะดื่มได้นะครับ จริงๆแล้วทั้งสองแบบเนี่ยสามารถมีวิธีการลัดได้โดยใช้ decanter นะครับ ก็คือคล้ายๆ ตะเกียงอลาดินคล้ายๆอังโค้งๆมาครับ พอใส่ปุ๊บไวน์จะวิ่งเข้าไปวนอยู่ข้างในพอมาปุ๊บเวลา wine supervisor เทไวน์ให้กับลูกค้าก็จะเทจากอันเนี้ยลงไปในแก้ว ลงไปในแก้วลูกค้าอีกทีหนึ่งก็จะทำให้เหมือนทำการออกซิเดชันให้อากาศมันกระแทกโดนตัวน้ำไวน์เพราะฉะนั้นไวน์ไม่ใช่ว่าเปิดมาจากไวน์แล้วดื่มได้เลยนะครับ จะต้องทำการออกซิเดชันก่อนเพื่อให้อากาศเข้าไปสู่ในตัวไวน์ที่เรียกว่าเป็นตัว body wine ไวน์จะ มีลักษณะด้วยกันอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือตัว เป็นแบบ เป็น light ก็คือตัวที่จะเบาตัวไม่หนักมากกับตัวที่มี body ค่อนข้างหนักนั้น body ไวน์ก็จะมีตัวคือส่วนใหญ่จะเป็นตัว ไวน์แดงที่มี body ค่อนข้างหนักนะครับ แบบนี้เราก็จะนิยมดื่มที่เป็น main course มากกว่า ก็ต้องดูด้วยว่าไวน์เป็นประเภทไหน ความระดับความเข้มข้นหรือว่าแอลกอฮอล์มีมากน้อยแค่ไหนนะครับฉะนั้นการดื่มไวน์ควรมีความเหมาะสมเพื่อร่างกายเราได้มีสุขภาพที่ดีถนอมร่างกายเราและเป็นการดื่มที่ไม่เป็นการเสพติดจนมากเกินไปนะครับฉะนั้นการดื่มไวน์ก็ควรดื่มควบคู่กับอาหารจะเป็นประโยชน์มากที่สุด การเลือกเครื่องดื่ม การเลือกไวน์ที่ถูกต้อง การเลือกสถานการณ์เลือกเวลาที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ครับสำหรับบทที่ 4 นะครับ ก็จะฝากการบ้านให้ลองไปทำกันดูนะครับ ก็อยากให้ไปศึกษาเรื่องของกาแฟที่เป็น Weizenbier เป็น Witbier นะครับ ที่เป็นเบียร์ที่ จากเบลเยียมหรือเยอรมันก็ตามที่เป็นเบียร์จากข้าวสาลี ลองไปชิมดูนะครับว่ามันมีรสชาติแตกต่างยังไง แล้วลอง ส่งคอมเมนต์มาให้อาจารย์ดูนะครับว่าตกลงที่คุณไปได้ ลองชิมเบียร์มาจากที่อาจารย์สอนในคลาสนะครับ จากผู้บรรยายที่สอนเนี่ยได้ความรู้อะไรบ้าง เพราะเบียร์ไม่ได้มีแค่เบียร์ขม หรือว่าเบียร์ช้างหรือว่าเบียร์ก็ตาม เราสามารถเช็คได้นะครับมันก็อยากให้ไปลองดูว่าที่คุณไปเจอมาเนี่ยคุณเจอเบียร์อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าเราได้ประสบการณ์อะไรจากเบียร์ที่หลากหลายมากขึ้น รวมทั้งไวน์ด้วยนะครับ เป็นการบ้านเนาะให้ไปลองดูสัก 3 ยี่ห้อนะครับ เอาเบียร์3ไวน์3ยี่ห้อครับดูว่าคุณได้ประสบการณ์อะไรเพิ่มขึ้นจากในคลาสบ้างไหม แล้วคุณสามารถดื่มตามที่ผู้บรรยายแนะนำเนี่ยนะครับคุณสามารถดื่มได้เพื่อสุขภาพได้ดีขึ้นอย่างไรนะครับให้ลองดูสัก3ยี่ห้ออย่างละ3เบียร์3ไวน์3นะครับให้คละกันก็จะมีทั้งอย่างที่บอกเนาะว่ามี2ตระกูลทั้งตระกูลเอลตระกูลลาเกอร์ส่วน ไวน์เนี่ยก็เอาเป็นแค่ table wine ก็พอนะครับเป็นไวน์ขาวไวน์แดงไวน์ชมพูก็สามารถหาซื้อทั่วไปแต่ให้ทุกคนไปลองชิมมาแล้วก็เขียนเป็นการบ้านมาให้อาจารย์นะครับว่าตกลงว่า ได้ความรู้ยังไงบ้างเกี่ยวกับเบียร์ที่เราชิมมาที่ไม่ใช่เบียร์ตลาดทั่วไปนะที่เราไปกินกันตามร้านในเมืองก็เยอะนะหลายร้านลองไปดูนะครับก็ลองสั่งลาซาด้าก็ได้นะครับเบียร์ตามที่อาจารย์ได้ตั้งไว้ทั้งตระกูลเอลแล้วก็ตระกูลลาเกอร์มีเยอะแยะเลยนะครับเรามาดูกันว่าเพื่อสุขภาพถ้าเราดื่มเพื่อสุขภาพตามที่ได้สอนในคลาสเนี่ยมันทำให้คุณได้สุขภาพจริงหรือไม่แล้วได้อย่างไรให้เขียนเป็นการบ้านมาส่งอาจารย์นะครับในวันที่เราฝึกปฏิบัติมาส่งนี่คือการบ้านข้อบทที่4นะครับ การบรรยายครั้งนี้ทฤษฎีของเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในบทที่5ในรอบต่อไปครั้งนี้ก็ สวัสดีครับ